เท่าพิภพก้าวไกลปัดไม่ใช่หนึ่งในแก๊งสสกรุงเทพมหานครที่โหวตอุ้มสสปูอัด เท่าพิภพก้าวไกลปัดไม่ใช่หนึ่งในแก๊งสสกรุงเทพมหานครที่โหวตอุ้มสสปูอัดชยามพวานมั่นเพียรจิตหลังแฮชแท็กปูอัดติดเทรนด์ทวิตเตอร์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนหกหกในโลกทวิตเตอร์หรือ X เกิดการวิจารณ์ผลลงมติผลสอบสวนนายวุฒิพงษ์ทองเหลาหรือสสแจ้สสปราจีนบุรีพรรคก้าวไกลและนายชยามพวานมั่นเพียรจิตหรือสสปูอัดสสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะกรณีเสียงโหวตในการขับสสปูอัดออกจากพรรคก้าวไกลไม่เพียงพอล่าสุดช่วงเย็นแฮชแท็กปูอัดพุ่งทะยานติดเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นที่เรียบร้อยโดยมีชาวทวิตรายหนึ่งโพสต์ทำนองตั้งคำถามสองสสที่มีมติอุ้มปูอัดส่วนใหญ่เป็นสสกทมที่มีความสนิทสนมกับสสปูอัดแต่สุดท้ายก็มีสสยี่สิบสองคนที่ลงมติไม่ขับสสปูอัดออกจากพรรคนอกจากนี้ยังมีชาวทวิตเตอร์อีกรายที่แท็กไปยังบัญชีทวิตโดพิเฟิร์ แอล ไอ เอ็ม ที เอ โอ พี ไอ พี เอช โอ พี ของนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกร สสกรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีพรรคก้าวไกลด้วยข้อความว่าเท่าพิภพโหวตอะไรครับ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปสอบถามกรณีดังกล่าวนายเท่าพิภพยืนยันว่าตนเองนั้นโหวตตามมติของกรรมการวินัยรวมถึงกรรมการบริหารวินิจฉัยมาไม่ได้เป็นไปอย่างที่โลกโซเชียลมีเดียตั้งข้อสังเกตแต่อย่างใดที่จริงพรรคกำชับเรื่ององค์การเปิดเผยผลการลงคะแนนในการประชุมแต่เมื่อมีคนสงสัยจำนวนมากและตั้งข้อสังเกตไปในทิศทางที่ไม่ค่อยตรงตามข้อเท็จจริงตนก็ต้องชี้แจง